สนับสนุนโดยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ เสนอ โครงการเสริมการเรียนรู้ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อสอบปลายภาคเทอมปลาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2
ข้อ 18 นะครับ บอกว่า PQ กับ RS ขนานกันมุมนี้ 145 มุมนี้ 80 ให้หาค่าของ BAC ก็คือมุมนี้นะครับ มีค่าเท่าไหร่ ดูเส้นนี้เส้นตรง เพราะฉะนั้นมุมนี้ต้อง 180 นี่ปาไป 145 แล้ว เพราะฉะนั้นเหลือก็คือ 180 ลบกับ 45 ก็มีค่าเป็น 35 องศานะครับ ส่วนมุมนี้นี่ปาไป 80 แล้ว เหลืออีก 100 BAC เป็นรูปสามเหลี่ยม มุมภายในรวมกันได้ 180 เพราะฉะนั้นจับมุมนี้บวกมุมนี้บวกมุมนี้ต้องได้ 180 นะครับ ก็จะได้ว่า 35 องศาบวกกับมุม BAC แล้วก็ไปบวกกับ 100 ต้องได้ 180 ย้ายข้างไป BAC ก็จะมีค่าเป็น 180 ลบด้วย 100 แล้วก็ลบด้วย 35 นะครับ 180 ลบ 100 ก็ได้ 80 แล้วก็หักออกอีก 35 ก็จะมีค่าเป็น 45 องศา